หลวงพ่อกวย เทพเจ้าเมืองสัน จนยังไม่กล้าย่างเข้าวัด เจอไม้ตะพดหลวงพ่อบ้องใส่หัวจนเข็ดหลาบ หลวงพ่อกวย ท่านนับเป็นเกจิรุ่นหลัง แต่บารมีของท่านสูง จนไปเทียบกับเกจิรุ่นเก่าได้ เมื่อแรกเริ่มท่านใช้วิชาสักยันต์เรียกหาลูกศิษย์ก่อน ลูกศิษย์ที่สักกับท่านมีทั้งหมด สี่หมื่น กว่าคน นับว่าท่านมีลูกศิษย์ที่มาสักกับท่าน ถ้าจัดเป็นอันดับแล้ว วิชาสักยันต์สุดขลังของหลวงพ่อ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อกวยอยู่ในระดับแนวหน้าเลยทีเดียว หลวงพ่อกวย กลับมาอยู่วัดบ้านแค ได้สักยันต์ให้ศิษย์จนมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน ใครอยากได้ของดีสมัยก่อน ต้องเดินเท้าเข้าไปที่วัด ซึ่งเป็นการลำบากเป็นอย่างมาก ใครรวยหน่อยก็ขี่จักรยาน หรือเหมารถสองแถวมา ท่านได้จดรายชื่อที่ปรากฏว่า มีคนสักถึง สี่หมื่นสี่พัน คน ต่อมา หลวงพ่อเห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงหยุดสักยันต์ หันมาทำพระและเครื่องรางของขลัง แจกลูกศิษย์และผู้ศรัทธา เช่น ตะกรุด มีดหมอ แหวนแขน ยุคนั้นข้าวยากหมากแพง โจรผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมือง โดยเฉพาะแถวภาคกลางตอนล่าง แถบนครสวรรค์ชัยนาทอ่างทอง สุพรรณบุรี เป็นแหล่งกบดานของก๊กเสือร้ายหลายกลุ่ม ชาวบ้านแคอาศัยบารมีหลวงพ่อกวย คุ้มครองครอบครัวและทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ จะเอามาฝากหลวงพ่อกวยที่วัด บางครอบครัว หอบลูกหอบเมียมานอนที่วัด เพราะกลัวโจรฉุดฆ่า วัวควายก็เอามาผูกไว้ในลานวัด จากคำบอกเล่าของคนเก่าคนแก่บ้านแค ยืนยันว่า พวกโจรเสือต่างๆไม่มีใครกล้าลองดีกับหลวงพ่อกวย เพราะเคยมีเสือปล้นชื่อดังจากอ่างทอง พาสมุนมาล้อมวัดบ้านแคตอนกลางคืน เห็นวัวควายของชาวบ้านที่ลานวัดมีเยอะมาก แต่เข้าไปไม่ได้ แค่เดินเข้ามาในเขตวัดก็โดนหลวงพ่อตีด้วยไม้ตะพด และโดนเล่นงานจนบาดเจ็บ ต้องรีบพาสมุนกลับไปหมด และไม่กล้ามาก่อเหตุแถววัดบ้านแคอีกเลย นับจากนั้น ถ้าเสือปล้นเดินผ่านวัดบ้านแค ต้องยิงปืนถวายหลวงพ่อกวยทุกครั้ง กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อไป จนหลวงพ่อมรณภาพ ยอดสายบู๊เมืองสัน พระเนื้อดินของดีที่ถูกมองข้าม บทความนี้ผู้เขียนได้เขียนไว้เมื่อสามปีก่อน ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ปัจจุบันเห็นมีการนำมาเผยแพร่ต่ออย่างกว้างขวาง ถือว่าเป็นการเผยแพร่เรื่องราวของหลวงพ่อกวยต่อสังคม มาวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวนี้อีกครั้ง โดยนำมาเขียนอย่างละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเผยแพร่เกียรติคุณของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ว่าความจริงแล้ว ผู้คนต่างมองเลยข้าม หรืออาจจะลืมย้อนนึกถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย หรือพระหลักยอดนิยมต่างๆเท่านั้น ซึ่งพระยอดนิยมดังกล่าว ปัจจุบันมีมูลค่าสะสมสูงมาก เราพอตามตรรกะความเป็นจริงแบบไม่ใส่จริต คนเราต้นทุนชีวิตต่างกัน แต่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อมีเท่าเทียมกัน เหตุนี้ จึงนำเรื่องราวของดี ราคาเบา ของเก่าราคาถูก เรียกว่าดีแท้แน่นอน ไม่ต้องไปเล่นตามกระแส แต่พุทธคุณแขวนไว้มั่นใจว่าไม่ตายโหงแน่นอน แถมมีดีทั้งบู๊และหมุน เรียกว่านอกจากคุ้มครองแล้ว ยังมีโชคลาภเมตตาแฝง ชนิดมั่นใจได้ พระเนื้อดินของหลวงพ่อกวย จัดเป็นพระชุดแรกของยุคแรก คาดว่า ท่านเริ่มสร้างพระเครื่องเนื้อดินราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อายุได้ สามสิบสี่ ปี พรรษาที่ สิบห้า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คือเรียนวิชาสำเร็จมาจากสำนักหลวงปู่ศรีวัดพระปราง และได้ตำราอาถรรพ์จากโพรงไม้มาศึกษา ทั้งเรียนวิชาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แต่ยังไปมาหาสู่เพื่อต่อวิชาอยู่ สมัยนั้นจัดว่าท่านกำลังเรียนวิชาอย่างที่สุด ยังหนุ่มแน่นและจิตใจแข็งกล้ามาก ด้วยความที่เป็นคนใจนักเลงคนจริง ท่านมั่นใจในอาคมและพลังจิตในตนเอง เมื่อเห็นชาวบ้านลูกบ้านเดือดร้อน บ้านเมืองลุกเป็นไฟด้วยภัยสงคราม ตัวท่านเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ฉันข้าวแดงแกงร้อนจากชาวบ้านมาตลอด เมื่อยามทุกข์ยาก ชาวบ้านเดือดร้อน ตัวท่านอดดูเฉยไม่ได้ ในยุคภัยสงครามโลกนี้ ท่านเริ่มเป็นอาจารย์สักยันต์ ว่ากันว่าท่านมุ่งมั่นอนุเคราะห์ให้ชาวบ้าน โดยสักให้แบบชายหนุ่มทั้งหลาย ที่มาขอพึ่งพาชนิดหามรุ่งหามค่ำ แทบไม่ได้พักผ่อนเอาเลยในช่วงนั้น สานุศิษย์ผู้มาขอของขลังไปปกป้องตัวก็มาก ในยุคแรกๆท่านที่สักให้ไปนี้ คาดว่าผู้ที่ได้รับการสักจากท่านไปจำนวนมาก แต่จำนวนที่มารอขอสักยันต์กับท่านก็ยังมีมาก ท่านสักให้ไม่ทัน ไม่ทั่วถึง เพราะลงเข็มเองเสกเองผู้เดียว ทั้งยังมีสตรีเด็กและคนชราที่ไม่สามารถสักให้ได้ ภายหลัง ท่านคิดสร้างพระเครื่องเพื่อแจกประกอบกับมีการลักขุดกรุพระเมืองสันแตกออกมาเป็นพระพิมพ์สันนั่งและพระพิมพ์สันยืน ท่านนำพระดังกล่าวมาถอดพิมพ์สร้างพระสันขึ้น หลวงพ่อท่านบอกศิษย์ด้วยความมั่นใจว่ากูจะทำให้ดีเหมือนของเก่าเขาเลย ประโยคนี้แสดงถึงความมั่นใจในอาคมของท่าน คือ มั่นใจว่าตัวท่านทำได้ เทียบเท่ากับพระกุของเก่าที่ได้รับการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์โบราณอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว จากอุปนิสัยส่วนตัวของหลวงพ่อกวย ท่านเป็นผู้คงแก่การเรียน เที่ยวซอกซอนเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ และท่านเป็นคนรู้จริง ทำได้จริง ท่านเป็นผู้ที่มีความมานะอดทนสูง รักและห่วงใยลูกศิษย์ดังลูกในไส้ของตนเอง จากคุณสมบัตินี้ทำให้ท่านสร้างของวิเศษอัศจรรย์อันมาจากพื้นฐานความรัก ประหนึ่งพ่อมอบมรดกสำคัญให้กับลูก นี่เองจึงขอจัดว่าสิ่งที่ท่านสร้างขึ้นนั้นแสนวิเศษ เพราะท่านแยกปราณตนเองถ่ายลงในวัตถุมงคลด้วย เมื่อศิษย์ท่านไปเกิดเป็นอะไร ห่างไกลแค่ไหน ท่านก็รู้ได้ และสามารถช่วยได้จริง ประหนึ่งท่านอยู่ณที่แห่งนั้น เผชิญเหตุการณ์เหล่านั้นกับลูกศิษย์ด้วย แต่สำคัญว่า ศิษย์ต้องนึกถึงและเชื่อมั่นอย่างที่สุด เรียกว่า ศรัทธามา ปาฎิหารย์เกิด อย่าได้ลังเล พระเครื่องพิมพ์ต่างๆของหลวงพ่อท่านเสกไม่เหมือนกัน โดยท่านเสกแยกกันออกไปตามรูปร่างลักษณะ ตลอดจนความเหมาะสมในการอาราธนาบูชาต่างกันไป เหมาะสมกับยุคสมัยหรือไม่อย่างไร ท่านจะพิจารณาประกอบทั้งสิ้น ยุคนี้สมัยนี้ อาวุธมีอานุภาพรุนแรงมาก เสกทางเหนียวคงแบบสมัยก่อนไม่ได้ ต้องลงหินเบา ลงแคล้วคลาด คาถาปิดทวารทั้งเก้าให้มาก เพราะอาวุธรุนแรง ถึงจะไม่เข้าก็จริง แต่อานุภาพที่รุนแรงของอาวุธสามารถทำให้กระดูกหัก เกิดความบอบช้ำภายใน ทำให้ถึงตายได้เช่นกัน ต้องห้ามอาวุธให้ยิงไม่ออกหรือไม่ถูก ต้องผ่อนหนักให้เป็นเบา เพื่อรักษากระดูก และอวัยวะภายในไว้ด้วย ตัวอย่างคาถาชาตรีหินเบานี้ ท่านเรียนมาทั้งของไทยและแขก เจนจบทั้งสิ้น ท่านนำมาเสกลงในวัตถุมงคลทุกรุ่นทุกแบบ เพราะพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่เสกของลงด้วยชาตรีนี้ เช่น หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ หลวงพ่อทอง วัดราชโยธา หลวงพ่อเกิด วัดสะพาน หลวงพ่อสุน วัดหนองปลาหมอ หลวงพ่อรอด วัดบางน้ำวน หลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ และยุคปัจจุบันมีพระฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง หลวงพ่อเริ่ม ปรโม วัดจุกกระเชอ พระอาจารย์อภิชิโตภิกขุ นำมาเขียนพอสังเขปได้เท่านี้ เพราะยังมีพระเกจิอาจารย์ดังอีกหลายท่าน พระเนื้อดินของหลวงพ่อกวย นับเป็นพระที่มีการสร้างก่อนพระเครื่องทุกชนิด เพราะเป็นดินหายิ่งมีอยู่ทั่วไป ถือคติที่ว่าดินคือ เนื้อหนังของพระแม่ธรณี หลวงพ่อท่านออกไปหาดินพิถีพิถันอย่างยิ่ง ท่านจะเลือกเอาดินจากดินกลางใจนา พระเนื้อดินกรุเก่าต่างๆ ที่แตกหักมาบดผสมเป็นผงวิเศษและทรายเสกของท่าน พระเนื้อดินในยุคต้นจะแกะแม่พิมพ์เอง เสาะพิมพ์ตกแต่งเองทำเองทุกขั้นตอน ต่อมามีศิษย์ที่พอมีฝีมือ เชิงการช่าง มาเริ่มพัฒนา มีนำพระหลากหลายมาถอดพิมพ์ พระยุคต้นของหลวงพ่อหากพูดให้ทันสมัยเขาว่า เป็นพระคลาสสิก เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจมาก เท่าที่ทราบ มีพิมพ์พระพุทธเจ้าในวิหาร พิมพ์พระยอดขุนพล พิมพ์พระร่วงยืน ซึ่งพระพิมพ์ยอดขุนพลนี้ ท่านตั้งใจให้เป็นพระหูยานแบบลพบุรี แต่ศิษย์มาเรียกกันภายหลังว่า พระพิมพ์ยอดขุนพล พระยุคต้นนี้ศิษย์จัดอันดับกันเองว่า เก่งที่สุดในชุดพระเนื้อดิน แต่ข้าพเจ้าคิดและเชื่อมั่นว่า เก่งทั้งสิ้นทุกพิมพ์ สำหรับพระเนื้อดินนี้ หาผู้ทราบข้อมูลอย่างน้อย จะเล่นหาแยกแยะให้ได้จริงต้องสังเกต ต้องใช้เวลาศึกษาเป็นชั่วโมง ทำให้ผู้สนใจในยุคหลังไม่กล้าเล่นไม่กล้าสะสม เพราะกลัวโดนของเกือบแท้ ทั้งที่พระเนื้อดิน เป็นพระที่หลวงพ่อกวย ตั้งใจเสกสรรขึ้นอย่างภาคภูมิ